ก็สวัสดียามเช้านะครับสำหรับเช้าวันที่ 3 แล้วนะฮะ ของทริปนี้นะ3วัน2คืนเที่ยวเมืองภูเก็ตนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หาดกมลาครับและตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 โมงแล้วนะ <laughs> เรียกได้ว่าสบายๆครับตื่นเมื่อตื่นแล้วเราก็ค่อยๆชิลๆขี่มอเตอร์ไซค์เลาะหาดขึ้นมานะหาดแรกที่มาในวันนี้ก็คือหาดกมลาครับ ไปครับไปดูหาดกมลากันดีกว่า ตรงนี้จะเป็นดงเตยปาหนันนะเต็มเลย อันนี้เป็นลูกของเขา หน้าตาคล้ายๆลูกสับปะรดนะฮะ เวลามันสุกเขาบอกลูกสีเหลืองเลยนะ ข้างหน้านี้ก็ใช่ เบ้งเลยฮะ เดินมานิดนึงครับ ตรงนี้ลักษณะเหมือนเป็นตลาดนัดนะฮะ ตลาดนัดต้นสน นี่ครับ ขนาบข้างด้วยสองฝั่งนี่เป็นต้นสนขนาดใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็มีร้านค้านะ ร้านน้ำร้านอะไรเต็มเลยฮะตรงนี้ เดินเล่นชิลๆดีมากเลยตรงนี้ เดินเล่นไปนะครับ แล้วก็สำรวจราคาอาหารของหาดกมลานี่ก็ จะสูงกว่าหาดอื่นๆ นิดนึงนะ ประมาณสัก 50 บาทแล้วกันนะ หาดอื่นอาจจะขาย100หาดนี้ขายสัก150 ประมาณนี้ครับ น้ำปั่นหาดอื่น 50 หาดนี้ 70ครับประมาณนี้ ก็อาจจะแบบว่ามีความพรีเมียมเล็กน้อยนะสำหรับหาดกมลา คราวก่อนนี้ผมมาหาดกมลาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนั้นเป็นฤดูมรสุมนะ จะมีคนเล่นเซิร์ฟค่อนข้างเยอะ กลับมาครั้งนี้เป็นเดือนธันวาครับ เป็นช่วง high season แล้วล่ะ ก็จะเห็นคนมาอาบแดดอะไรกันเต็มเลยฮะ แล้วก็เลยมาเดินเล่นบนหาดกมลาที่แบบไปให้สุดเลยนะ แถวๆนู้นเนี่ยจะดูมีความเป็นธรรมชาติอย่างมากเลยฮะ เดินเล่นมาถึงเกือบสุดหาดนะครับ เป็นทางทิศเหนือของหาดกมลานะ ก็เจอร้านนี้ครับ เป็นคาเฟ่ที่สวยเลยนะ เปิดตอนเที่ยงครับ ตอนนี้ 11:40 กว่าฮะ ยังไม่เปิด โอ้แต่ว่าดีไซน์นี่ดีเลยนะ ดูเข้ากับธรรมชาติเป็นอย่างดีเลย ก็น่ามานั่งชิลๆนะ สั่งน้ำกินสักแก้วหนึ่งนะ น้ำเปล่ากับน้ำแข็งก็พอแล้วครับ 200 บาท ไม่ใช่นะล้อเล่น กี่บาทก็ไม่รู้นะ แต่ไม่แพงมากหรอกครับ แล้วก็ระหว่างรอคาเฟ่เปิดนะครับ เราก็มาเล่นชิงช้าได้นะครับ เอ้า ว่าไงครับผม ว่าไง ไปไหนครับผม <laughs> อ๋อเซฮายมาแล้วฮู้ฮู้ <laughs> ตัวเปียกเลยตัวเปียก โอ้ดุจังดุจังดุจัง ดุจังเลยดุจังเลยป๊อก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  โอ้ ชิงช้าเพลินเลยนะครับน้องๆเล่นสนุกเลย มุมทางด้านทิศเหนือของหาดกำมะลานะครับมีแบบพวก รีสอร์ทคาเฟ่สวยๆเนี่ยมา ตั้งเรียงรายเยอะเลยนะครับเป็นเหลี่ยมที่มีความสงบนะแล้วก็ ตกแต่งสวยด้วยนะฮะ เดินเล่นเพลินๆนะตรงนี้โหต้นสน ต้นใหญ่ๆเพียบเลยครับในด้านขวามือที่เห็นนี้นะครับคือพื้นที่ของโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลนะครับ โรงแรมสวยหรูเลยนะ นี่ครับโรงแรมนี้เลยนะ สระว่ายน้ำนี่แบบว่าอยู่ติดขอบทรายเลยนะครับโอ้สวยมากบรรยากาศดีนะฮะ นะครับ ดีไซน์สวยเลยนะ ว้าวแดดออกแล้วฮะ แดดออกยิ่งสวยใช่ไหมดูแบบ นอนพักแล้วก็มี สระว่ายน้ำนะแล้วก็มองทะเลด้านนี้เลย เฮ้ยหาดกำมะลานี่ธรรมชาติสุดๆเลยนะเนี่ย ไก่ย่างซะหน่อยนะฮะไหนของผมอันนี้นะร้อนๆได้เลยครับผม โอ้ย ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแล้วก็กลิ่นมันหอมไง เลยกลับมากินเลยนะไปถึงหาดนู่นแล้วนะสุด ย้อนมาเพื่อซื้อเลยเฉพาะ
นั่งทานนี่ไหมอ่ะ
นะครับแค่ชมวิวเฉยๆได้ไปเรื่อยๆขี่มอเตอร์ไซค์เลาะ แวะมาชมบรรยากาศของหาดสุรินทร์นะฮะอันนี้คือหาดสุรินทร์ คล้ายๆเป็นเหมือนกับ หาดที่แบบเป็นเหมือนสวนสาธารณะนะแล้วมีพี่ๆมาขายของเต็มเลยนะ ผมก็สั่ง ข้าวเหนียวไก่ย่างไปครับเพราะว่าโอ้โหกลิ่นหอมมากได้มาแล้วครับข้าวเหนียวไก่ย่างนะโอ้โห ไม้เบ้อเริ่มเลยคือแบบว่าเป็นส่วนสะโพกไงแล้วก็เป็นชิ้นๆมาแล้วพร้อมกินเลย หอมฉ่ำอร่อยครับ มาทะเลนี่ก็ต้องจัดนะข้าวเหนียวไก่ย่างและนี่คือบรรยากาศของหาดสุรินทร์นะฮะเป็นหาดที่มีหาดทรายขนาดใหญ่นะและทรายก็หนานุ่มดีด้วย และไก่ก็นุ่มอร่อยด้วยเช่นกัน ทะเลภูเก็ตนี้ไปมาหลายหาดแล้วนะฮะก็น้ำใสทุกหาดเลยนะ นี่หาดสุรินทร์ก็ใสไม่แพ้หาดอื่นๆเลยครับดีมากมาย และที่นี่ก็คือหาดบางเทาครับ โอ้มีความแบบว่าหาดยาวเลยนะหาดบางเทา คนก็ไม่มากไม่น้อยฮะแต่ว่าที่นอนเยอะ ที่นอนเยอะกว่าคนว่างั้นตรงนี้ หาดทรายที่ภูเก็ตนี่ดีนะฮะหาดทรายของ beach ภูเก็ตนี่คือทรายหนาดีมาก สวยครับ หาดต่อมาครับ ตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณของที่มีรีสอร์ทเจ๋งๆนะชื่อว่าลากูน่าบีชเป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่ที่เขาจะมีจัดแข่งขันไตรกีฬานะ ภูเก็ตลากูน่าไตรกีฬาเคยได้ยินไหม และตรงนี้ก็คือหาดเลพังครับผมโอ้โหเป็นไงชื่อนี้ไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหม ผมก็เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกนะฮะเลพัง และนี่ก็คือจุดเช็คอินหาดเลพังนะฮะ มีไม้พายให้เราแบบว่าไปพายเล่นด้วยนะแถวนี้นี่คือมีความค่อนข้างจะ VIP นะฮะ หาดทรายแล้วกั้นรั้วด้วยเห็นไหมฮะ เป็นไงล่ะ ป่าขนาดไหนโอ้โหดีมากเลยฮะ หาดทรายกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ร้านค้าแทบไม่มีเลยนะ ถ้าเทียบกับความใหญ่ยาวของหาดนะเพราะว่าแถวๆนี้จะเป็นรีสอร์ทที่ราคาแพงหูฉีกเลยนะฮะก็คืออย่างที่บอกคือภูเก็ตลากูน่าแล้วก็มีโรงแรมอยู่ติดแล้วก็โรงแรมแบบ high ๆหลายอันเลย แล้วทางเข้ามันค่อนข้างลึกนะพอดีผมขับรถแบบ ขับซอกแซกไงเลาะไปเรื่อยฮะก็มาเจอโดยบังเอิญ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือหาดเลพังอันเดิมครับผมแต่เป็นเลพังโซนทิศเหนือนะ ผมขี่มอเตอร์ไซค์เลาะมาอีกหน่อยหนึ่งฮะธรรมชาติสุดๆเลยฮะไม่มีเจ้าของใครทั้งสิ้นฮะเป็นแบบสวนสาธารณะเลยว่างั้น ก็แนะนำเลยสำหรับใครที่ชอบความเป็นธรรมชาติสุดๆนะนี่ หาดเลพังครับ หาดทรายนี่ยังกับทรายบนเกาะแบบว่าเกาะร้างเลยนะเพราะว่ามันดีมากนะ ผู้คนน้อยสุดๆเลย ทะเลก็สวย และที่หาดเลพังนี่จะมีพวก ธรรมชาตินะฮะคือต้นสนนะขนาดใหญ่นะแล้วก็มีต้นเตยเลยมั้ง แล้วก็มีม้าด้วยครับ หั <laughs> วเราะใหญ่เลยฮะ ม้าหัวเราะนะฮะไม่ใช่ครับคนนะหัวเราะ โอ้อย่างนี้สวยเป็นธรรมชาติมากมาย หาดูยากนะต้นเตยแบบนี้ส่วนใหญ่ไปหมดแล้วฮะ พอเป็นหาดดีๆนะเขาก็มาลื้อออกหมดแหละฮะ แนะนำเลยครับหาดเลพังนะ มากันได้ใครชอบความเป็นธรรมชาตินะ หาดทรายค่อนข้างส่วนตัวเลยแล้วก็ธรรมชาติดีมากๆ และณตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่อย่าง หาดลายันฮะ หาดลายันนี้จะเป็นหาดที่มันต่อเนื่องจากหาดเลพังนะจากเลพังก็เลี้ยวแวะต่อมาเลยถ้าเดินเนี่ยก็เดินมาเรื่อยๆครับก็มาถึงหาดลายัน แต่ความพิเศษของหาดลายันก็คือหาดลายันเนี่ยเป็นเขตของอุทยานแห่งชาติแล้วนะก็คือเขาก็จะแบบว่าดูแลอนุรักษ์เอาไว้นะไม่ให้มีรีสอร์ทอะไรนะและก็ข้อดีคือสามารถมากางเต็นท์ได้นะครับ กางเต็นท์ได้มีห้องน้ำแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะ แล้วถ้าเรามองไป ด้านหน้านะฮะจะเห็นมีเกาะเห็นไหมเกาะเบ้อเร่อเลย ผมคิดว่าช่วงเวลาที่น้ำมันลงนะสามารถเดินจากสันทรายตรงนู้นเนี่ย ข้ามไปยังเกาะแห่งนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกาะนี้มีชื่อว่าอะไรนะแต่ใครว่างๆมาแถวนี้ก็ ไปเดินเล่นกันแล้วกันฝากคอมเมนต์มาบอกด้วย <laughs> ว่าเป็นยังไงนะและตอนนี้เราก็มาเจอหาดลับครับ คนทั่วไปก็จะไม่รู้ เพราะว่าทางเข้าเนี่ยมันเป็นทางเข้าของโรงแรมไงอนันตรา แต่จริงๆแล้วเราสามารถขับผ่านทะลุโรงแรมนะฮะแล้วก็มาเจอเข้ากับหาดนี้นะครับ เป็นหาดลับนี่ครับว้าวเข้ามาเป็นไงครับโอ้โหเป็นโขดหินสวยๆนะหาดเล็กๆแล้วฝั่งนู้นก็คือไอ้เกาะที่ผมบอกไงเกาะที่มีเนินทรายสามารถข้ามไปได้ด้วย แถวนี้ก็คือ ที่ธรรมชาตินะสาธารณะนะทุกคนมาได้เลย โคตร VIP ฮะ ก็จะพาไปดูกันนะเดินบนหินนี่แหละฮะสนุกสนุก โขดหินก็ถ่ายรูปสวยนะนี่เลยเห็นไหม เดินไปตามโขดหินปั๊บปั๊บจึ๊บตึ๊บนี่เลยครับ ด้านนู้นก็คือเกาะที่เราบอกนะ แล้วก็มีเนินทรายเห็นไหมไกลๆนู้นโอ้เป็นไงสวยเลย ภูเก็ตมันมีความเป็นธรรมชาติซ่อนอยู่อีกเยอะนะเพียงแต่ว่าเราต้องแบบซอกแซกหน่อยนะ ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวครับเจอซอยไหนน่าสนใจก็เข้าไปเลยฮะ แต่เขาไม่ให้ผ่านก็ค่อยถอยออกมาคือส่วนใหญ่ผ่านได้หมด และพอเราผ่านไปจะเจออะไรที่ดีๆแบบนี้ หลบซ่อนอยู่อย่างเยอะแยะมากมายครับผมและนี่ก็คือผมว่านี่เป็นไฮไลท์นะฮะเรายืนอยู่บนยอดของ หินใหญ่ครับเรียกได้ว่า Big Rock แล้วกันนะผมตั้งให้มันเลยหมุนไปเลยครับชมวิวแบบ360องศานะ โอ้จุดนี้มุมลับ ดีมากมายตามมาเช็คอินกันได้นะครับที่ Big Rock แห่งนี้ และตอนนี้เราก็วาร์ปกลับมาอยู่ที่สนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ3วัน2คืนเที่ยวเมืองภูเก็ตนะฮะก็ได้จบลงแล้วนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ดูมาถึงตอนนี้นะไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ